สวัสดีครับพี่น้องอสมทั่วฟ้าเมืองไทยยอดไผ่ไล่สมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าแฟนมาแท้ต้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไป มาดูข่าวดีกันบ้างนะครับ หลังจากที่ทุกท่าน รอเฝ้าคอยติดตามเรื่องของเงินค่าเสี่ยงภัยโควิดเดือนละ500นะ วันนี้ข่าวดีเรื่องเกี่ยวกับอสม.ตรวจสุขภาพฟรีในเดือนเกิด ตลอดปี2565เป็นของขวัญ ให้อสม.ทั่วไทย นายแพทย์ทเรศ กรัตนยรวิวงศ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขให้สัมภาษณ์ว่า อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสม.ถือเป็นภาคีเครือข่ายสำคัญ ที่ร่วมดูแลสนับสนุน การดำเนินงานในด้านระบบบริการสุขภาพภาคประชาชน มาอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นเพื่อให้พี่น้องอสม.ได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเหมาะสมตามช่วงอายุ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขจึงมีนโยบายสนับสนุนการตรวจสุขภาพสำหรับอสม.ซึ่งเบื้องต้นโครงการตรวจสุขภาพสำหรับอสม.ตามช่วงอายุ กำหนดจัดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมถึงธันวาคม 2565 เป็นของขวัญปี 2565 ให้แก่พี่น้องอสม.โดยเมื่อถึงเดือนเกิดของตนเอง สามารถเข้ารับการประเมินสุขภาพ กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใกล้บ้าน หากเป็นอสม.ที่มีอายุ 35 ปีขึ้นไปจะได้รับการตรวจทางห้องปฏิบัติการ ในส่วนของความเข้มข้นระดับน้ำตาลในเลือด ตรวจอุจจาระหาความเสี่ยงโรคพยาธิใบไม้ในตับ คัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ สำหรับผู้มีอายุ 50 ถึง 70 ปี คัดกรองมะเร็งปากมดลูก และสำหรับผู้หญิงอายุ 35 ถึง 60 ปี ในกรณีที่มีความเสี่ยงหรือมีความผิดปกติจะได้รับการส่งต่อเพื่อตรวจวินิจฉัยและรักษาตามสิทธิประโยชน์ต่อไป ซึ่งนอกจากจะช่วยส่งเสริมสุขภาพ และป้องกันโรคที่อาจเกิดกับพี่น้องอสม.ทั่วฟ้าเมืองไทยแล้ว ยังเป็นการสร้างต้นแบบที่ดีในการเฝ้าระวัง การป้องกันดูแลสุขภาพของตนเองของประชาชน โดยกรมสบส.จะหารือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อวางแผนเปิดโครงการอย่างเป็นทางการ ในช่วงเดือนมกราคม 2565 นี้ นี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารนะครับจากเพจของ คนภูมิใจไทยนะครับเจ้าของกระทรวงอยู่ที่พรรคนี้นะ ก็หวังว่าจะเป็นข่าวดีนะครับสำหรับพี่น้องอสม.ทั่วฟ้าเมืองไทย ขอบพระคุณนะครับที่ทุกท่านกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ